สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับทนายความธัชกรทองยศภูมินะครับ ทนายความบริษัทและทนายความ เอส เอ็ม อี ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงในประเด็นเรื่องของการผิดสัญญาซื้อขายสินค้านะครับ เนื่องจากว่าเราจะมีคุยเพิ่มเติมนะในประเด็นที่น่าสนใจนะครับ มีผู้ที่ เข้ามาปรึกษานะครับ ก็เป็นแนวธุรกิจนะฮะ ว่าเอ๊ะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ทำแนวธุรกิจซื้อมาขายไปสินค้านะครับ สินค้าก็ ส่งมอบให้ไปกับทางลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะ มีเอกสารทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน ทีนี้ต่อมาเนี่ยคือลูกค้าเอง ก็ ไม่ได้ชำระเงินมา เพราะส่วนใหญ่การซื้อขายสินค้าเนี่ยก็จะมีเรื่องของเครดิตวันด้วยเครดิตเทอมนะครับ ปรากฏว่าครบกำหนด สามสิบ วันก็ดี สี่สิบห้า หรือ หกสิบ วันก็ดี ก็ไม่ได้ชำระเงิน เข้ามาเพิ่มเติมใดๆนะครับ ทีเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือกลายเป็นว่าลูกค้าเองเนี่ยก็เลยมีการเซ็นเช็คนะครับ เพื่อเป็นการชำระหนี้เข้ามาบางส่วน ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นต่อมาเช็คก็เด้งอีก อ้าว โอ้โห คราวนี้ เป็นปัญหาใหญ่เลยนะ จึงประเมินสถานการณ์ได้ว่า ลูกค้ารายนี้เนี่ยลักษณะของสภาพคล่องทางการเงินอาจจะไม่มีแน่นอน และการเรียกเก็บเงินค่าสินค้าด้วยวิธีค้าขายปกติเนี่ยมันก็ กระทำได้ยากหรือเรียกว่าไม่สามารถกระทำได้นะ ถ้าไม่ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาทางบัญชีและกฎหมายนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือมันก็เกิดกระบวนการติดตามนะครับ ติดตามเรียกเก็บเงินจากลูกหนี้ค้างชำระ หรือที่เรียกว่าลูกหนี้การค้านะครับ คดีเช็คเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ประกอบการก็น่าจะมีความเข้าใจอยู่ว่าเมื่อเช็คเรียกเก็บเงินไม่ได้ หรือที่เรียกว่าเช็คเด้งนั่นเอง ก็ต้องนำไปแจ้งความกับ ทางตำรวจไว้ก่อนนะ แจ้งความเนี่ยก็จะมีอายุความต้องแจ้งไม่เกิน สาม เดือน นับแต่ธนาคารปฏิเสธการ จ่ายเงินตามเช็คนะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นสู่กระบวนการ ความอาญานะครับ ว่าคือตำรวจเขาจะต้องสืบสวนสอบสวนก่อนว่ามีเจตนาไม่ใช้เงินตามเช็คตามพระราชบัญญัติ การกระทำความผิดเกี่ยวกับเช็คไหมนะครับ ตรงนี้ แล้วในส่วนของ เงินบางส่วน ที่ไม่ได้ออกเช็คมาล่ะ อันนี้ก็ต้องไปว่ากล่าวกันในทางแพ่งอะนะ ก็ต้องไป เป็นเรื่องของการฟ้องผิดสัญญาซื้อขายกัน เอ๊ะแล้วฟ้องไปแล้วเนี่ยทางแพ่งอาญาต่างกันยังไง เนื่องจากทางอาญาเนี่ยก็จะมีตำรวจนะครับสืบสวนสอบสวนส่งสำนวนอัยการส่งฟ้องศาลนะคดีอาญาก็ย่อมไม่มีค่าขึ้นศาลนะครับแต่ว่าในส่วนของคดีผิดสัญญาซื้อขาย มันต้องฟ้องทางแพ่งมันจึงทำให้มีค่าขึ้นศาลค่าธรรมเนียมศาลตามกฎหมาย นะครับอ อยู่ที่ ตัวมูลค่าความเสียหายของธุรกิจนะครับ ค่าขึ้นศาลเนี่ยก็จะร้อยละสองของทุนทรัพย์ฟ้องทุนทรัพย์ฟ้องก็คือต้นเงินบวกดอกเบี้ยนะ ทั้งดอกเบี้ยตัวก่อนฟ้องกับ ค่าธรรมเนียมก็อาจจะมีพวกบรรดาค่านำหมายต่างๆอันนี้เป็นต้นนะ แล้วทนายฟ้องทางแพ่งอ่ะมันจะได้เงินกลับคืนมาทั้งหมดไหมอันนี้ก็ ต้องต้องเรียนตามตรงว่า อยู่ที่ทาง ลูกความและทนายความจะได้ประเมินร่วมกันนะว่าลูกค้ารายนี้หรือคู่กรณีรายนี้มีโอกาสที่เราฟ้องออกไปแล้วติดตามทรัพย์สินเงินกลับคืนมาได้มากน้อยเพียงใด นะครับเช่นนะเขายังประกอบธุรกิจอยู่ไหม เขายังมีการงบดุลนะนะงบการเงินเนี่ยยังมีการนำส่งครบทุกปีอยู่ไหมเพื่อแสดงให้เห็นว่าธุรกิจเนี่ยยังประกอบก็ต้องไปดูในงบการเงินนะครับว่าเขายังมี กำไรบ้างไหมนะมี เขาเรียกว่ากระแสเงินสดหมุนเวียนในธุรกิจปีหนึ่งเนี่ยเยอะไหมมีสินทรัพย์ถาวรเยอะไหมนะไอ้อย่างเงี้ยมันก็จะจะประเมินประกอบได้ว่าโอกาสที่จะฟ้องคดีแล้วมาเจรจาไกล่เกลี่ยผ่อนชำระหรือฟ้องคดีเสร็จสามารถบังคับคดีแก่ทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาหรือคู่กรณีได้ตามกฎหมายนะครับ ใช้เวลานานไหมทนาย ก็ต้องยอมรับนะมันอาจจะใช้เวลาหน่อยถ้าเร็วสุดเนี่ยถ้าไกล่เกลี่ยกันจบมันก็ สามถึงหก เดือนแต่ว่าถ้าจำเลยเขามีข้อต่อสู้ซึ่งเขาก็อาจจะเป็นผู้บริสุทธิ์นะหรือว่าเขาก็มีข้อต่อสู้บางส่วนจริงๆมันก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปี นะครับหนึ่งปี สำหรับศาลชั้นต้นเท่านั้นนะนะแต่ว่าถ้ามีการอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยก็อาจจะเป็นเข้าปีที่สองเข้าปีที่สามได้อันนี้ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของการติดตามทวงถามลูกหนี้ทางการค้าไปหรือเป็นบัญชีลูกหนี้ไปก็ต้องปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับดีกว่าปล่อยให้หนี้มันเขาเรียกว่าเป็นหนี้ศูนย์นะ มันก็ยังดีกว่า กระบวนการภาพรวมมันจึงเป็นประมาณนี้นะครับมันจะมีเกี่ยวกับบางครั้งเรื่องของการผิดสัญญาซื้อขายเนี่ยมันก็มีเรื่องของเช็คนะเช็คเนี่ยเช็คมันก็ออกได้ทั้งทางอาญาและทางแพ่งนะครับแล้วก็เรื่องของ อ่า การผิดสัญญาซื้อขายที่เป็นความแพ่ง สิ้นสุดกระบวนการในชั้นตำรวจอัยการศาลหรือทนายความของท่านก็ดีก็จะนำไปสู่เรื่องของการบังคับคดียึดทรัพย์อายัดทรัพย์ ลูกหนี้ขายทอดตลาดนำเงินนะครับต้นเงินดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายต่างๆค่าทนายความ ค่าธรรมเนียมศาลต่างๆกลับคืนมาคืนนะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต่อไป นะโดยภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็น มันเป็นคอสค่าใช้จ่ายที่จำเป็น อย่างหนึ่งนะครับในในเชิงของธุรกิจเพราะบางครั้งเนี่ย มันมีหนี้ที่ จะต้องติดตามกลับคืนมาก็อยู่ที่คุณจะประเมินและกันว่าคุณจะกำหนดสัดส่วนคอสตรงนี้ไว้ยังไง นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันคุณก็ไปปรับเอากับการทำงานทางธุรกิจของคุณนะว่า มีลักษณะของ การทำงานเชิง proactive หรือ reactive แค่ไหนเพียงใดเพื่อให้เกิดสัดส่วนของลูกหนี้เสียเนี่ย เอ็น พี แอล เนี่ยน้อยที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดคอสในการติดตามทวงถามตรงนี้ หรืออยู่ในระดับที่คุณพึงพอใจได้อะนะอ่าอันนี้ผมก็จะพูดผสมรวมกันในฐานะที่เออก็เป็นทั้งทนายความประจำบริษัทที่ปรึกษาทางกฎหมายให้แก่บริษัทด้านธุรกิจซื้อมาขายไปค้าขายสินค้านะครับผมโอเคงั้นวันนี้ผมก็พูดเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวในครั้งถัดไปก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่อง แนวคดีผิดสัญญาซื้อขายสินค้าเพิ่มเติมที่น่าสนใจนะครับวันนี้ พบกันเพียงเท่านี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ